กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันในคลิปนี้ในช่วงของเซฟโซนดาราค่ะ ฐากูรอดีตสามีของเป็กกี้ศรีธัญญาค่ะล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดีหลังจากที่ เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับฐากูรตะเภาพงศ์ค่ะอดีตสามีของพิธีกรดาราชื่อดังเป็กกี้ศรีธัญญา ล่าสุดนะคะได้ประกาศข่าวดีว่าล่าสุดได้ตั้งครรภ์ทายาทคนแรกให้กับแฟนหนุ่มฐากูรตะเภาพงศ์แล้วค่ะโดยฐากูรได้โพสต์ประกาศข่าวดีนี้ว่าลูกชายครับขัดใจพ่อนิดนึงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันได้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปแล้วสวัสดีค่ะ